ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
จาก
อุ้ย
โทรศัพท์ให้
อ้าว
ไม่ใช่ ก็แบตเขาอันนี้ไอเน็ตเขาไม่ดี โอ้โห ดูนะแก
อุ้ยแบต เอา แบตเหลือ8นะ
ทำไงดีอ่ะ เราไม่มี
นี่ครับทำมาม่า
Present
ทำมาม่าอยู่
ไหนมาม่าอะไรคะท่าน
มาม่าล่อเด็ก
มาม่าเราเด็กนี่คือเราเด็กๆของท่านนะ
จะไปทำไหม
อยากไปให้ไปดูเหรอเน็ตแล้วแบตก็ไม่มีเนี่ยนะ
ตามมา ไม่ไปได้อยู่เหลือตรงนี้
เหลือ 8% 8% นี่เยอะหรือคะ
จริงๆมันเป็นสูตรลับครับ เราไม่เคยบอกใคร เพราะถ้าบอก เขาก็จะไปทำกินกันเองไม่ง้อผมอันนี้ก็จะเป็น เอาไว้ล่อเด็กในสตูนะ
รอเด็ก
จริงๆเรื่องมันเกิดมาจากว่า ทำให้น้องกิน เราก็อยากให้น้องมาเที่ยวที่บ้านบ่อยๆอะไรเงี้ยผมมาทำให้น้องกิน แล้วผมก็ไม่บอกสูตรน้องเพื่อว่าให้น้องมาหาทุกอาทิตย์ไงเพื่อแค่ว่าจะมากินมาม่าสรุป5 ปีก็ยังไม่เคยบอกจนทุกวันนี้น้องมันก็ยังไม่รู้แต่ว่าน้อง
แล้วทำไมถึงอยากให้น้องมาหาทุกอาทิตย์
เหงาไม่มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ทีมงานก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย
ได้อยากหม่ำๆด้วย
มาดิเดี๋ยวหมด เดี๋ยวแกก็รอกินหม้อสองนะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ท่าน proud to present นะคะทุกคน
แต่ว่าผมต้องปิดเป็นความลับนะครับ
เอา <laughs> เป็นความลับอะไรแล้วไลฟ์ขนาดนี้เนี่ย
ไหนดูสิคนดูเท่าไหร่
9,000 ค่ะ
ผมต้องปิดเป็นความลับหน่อยนึงครับ
ท่านมีคนหาเปิดตัวแฟนอะไร
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
เปิดตัวแฟนนะ
เปิดตัวแฟน meet ของ SPD ครับ
แฟนมีตหรือแฟนมี
อุ้ยใส่ผิดอันละ อุ้ยผิดสูตร
ตอนนี้ท่านไม่ฟังอะไรแล้วนะคะทุกคน
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งกวนผม
เดี๋ยวเพิ่งกวนผมเดี๋ยวทำนี้
สมาธิ
เราจะค่อยๆดึบๆดึบๆไปใกล้ๆท่านเพราะว่าทุกคนจะได้เห็น ทุกคนคะอุงเอิงจะพยายาม ถือให้มัน สั่นน้อยที่สุดนะคะตอนนี้ เอาไป เยอะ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 ป้าเยอะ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  นี่
วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าถ่ายลงนะเดี๋ยวไม่เห็น
อ๋อไม่ให้เห็นสูตรเหรอ
โลกโซเชียลเห็นก็เขาก็
นะเขาเซ็นเซอร์สูตรไว้เขาเซ็นเซอร์สูตรไว้
กันแหละ ใครเอาสูตรนี้ไปทำนะรวยร้อยล้าน
โอ้โหเขาเซ็นเซอร์สูตรไว้ แล้วแกไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอคะ
เอาเห็นนะผมไม่อยากเห็น
ไม่เห็นนี่เขาเซ็นเซอร์ให้อยู่มือเขาเป็นเซ็นเซอร์เคลื่อนที่กันดูดิดูดิดูดิ
น่าภูมิใจมากคุณ
เอา
อย่าให้หลุดล่ะเซ็นเซอร์เคลื่อนที่
น่าภูมิใจ ทีสองทีสิ
ตอนนี้ครับได้ใส่ผง A ลงไป
ผง A วะ
และผง B ลงไป
ผง V ก็มา
แล้วก็ผง C
ผง C ก็
จะไม่บอกเลยเดี๋ยวคนรู้
<laughs> โอ้ย
แบตจะหมดเอาไปชาร์จกันไหม เดี๋ยวผมจะไปเสิร์ฟทีเดียวครับ
โอเค เอ้าแกคะ
อะไรนะ
แกจะประกาศไหมครับ
กำลังหมกมุ่นอยู่กับการกิน
เร็ว
อุ้ยต้มกระเด็นเขา
เดี๋ยวจะโชว์ว่าปากไปกว้างแค่ไหนครับ
โอ้ย
จะมา challenge กินส้มทั้งลูก
ทำเท่
บ๊ายบายครับ
เออบอกฝันดีนะครับ จุ๊บๆด้วย
สวัสดีนะครับ จุ๊บจุ๊บ
อร่อยฮะ
อาโชว์กินส้มอีกหนึ่งครับ อร่อยฮะมาม่าเหรอ
สวัสดีนะครับ
วันนี้นะครับ จุ๊บๆได้
หืม
บ๊ายบาย
ลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ